สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องป้าคำใสหลานปู่ปาริจิต อันนี้ก็น้ำสระนะคะ สระเทศบาลอะไรเนาะ กว้างขวางนะคะ แล้วก็ร่มรื่นนู่นนะคะ ก็ป้าคำใสก็จะมาปล่อยน้องปลานะคะ นี่ค่ะ ก็หามาจากสระคุณเน่งนะคะ เราก็มีบุญต่อกันเนาะ ก็สาธุสาธุนะคะ ก็ป้าคำใสก็จะมาปล่อยปลานะคะ ก็ป้าคำใสจะมาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายคุ้มครองน้องปลาด้วยนะคะ ก็น้องปลาก็รักษาเนื้อรักษาตัวนะคะ จากบ่อน้อยมาอยู่บ่อใหญ่กว้างขวางก็ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สาธุสาธุ 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน 14 เมืองบาดาล แผ่นดินแผ่นน้ำแผ่นหญ้าแผ่นฟ้า พระอาทิตย์ที่ส่องแสงทั่วโลก จงประทานพรให้ลูกด้วย แล้วก็ปกปักรักษาปลานี้ด้วยนะคะ สาธุสาธุ ข้าพเจ้าปล่อยปลาก็ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขนะคะ ครอบครัวของข้าพเจ้าขอให้อยู่เย็นเป็นสุขนะคะ ก็นี่ค่ะ ก็จะเอานี้ลงก่อนนะคะ นี่ค่ะ มันนะคะ ลงให้ปลากิน แล้วก็จะปล่อยน้องปลานะคะ ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขเด้อ มาอยู่บ่อใหญ่แล้วนะคะ ก็ขอให้รักษาเนื้อรักษาตัวนะคะ อันนี้ปลาช่อนนะคะ ก็สาธุสาธุนะคะ นั่นไปแล้วนะคะ หนึ่งตัว นี่ก็ปลาเข็ง ก็สามแล้วนะคะ สามตัวแล้ว ไปดีมีสุข สี่ ห้า นะคะ หกนะคะ แปด เก้า เก้าตัวนะ เด้อ ไปอยู่ดีมีแรงนะคะ สาธุ สาธุ ขอให้มีความสุขเด้อค่ะ สาธุ สาธุนะคะ อยู่เย็นเป็นสุขนะคะ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงคุ้มครองเขาด้วย สาธุ สาธุนะคะ แล้วก็ครอบครัวของป้าคำใสขอให้อยู่เย็นเป็นสุขนะคะ แล้วก็โรคภัยไข้เจ็บปวดแข้งปวดขาปวดเนื้อปวดตัว ก็ขอให้หาย นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปขอให้ป้าคำใสมีโชคมีลาภเด้อ สาธุ สาธุนะคะ <coughs> ก็สาธุ สาธุ ก็ร่มรื่นนะคะ ก็ที่หนึ่งก็ขอให้โชคลาภนะคะ ก็เห็นแม่น้ำไหมคะนี่ กว้างขวางขนาดนะคะ นี่ ก็เขาก็สบายนะคะ ขอให้เขารักษาเนื้อรักษาตัวเท่านั้นแหละเนาะ ก็ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขนะคะ ก็แม่น้ำนี่ก็จะวนเวียนไปนู่นนะคะ โค้งไปนู่นนะคะ นู่นนะคะ กว้างขวางมากเลยนะคะ ก็ขอให้อยู่เย็นเป็นสุข ขอให้สบายสบายนะน้องปลานะ รักษาเนื้อรักษาตัวเด้อ ป้าคำใสก็จะไปส่งของแล้วนะคะ ก็ขอให้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยนะคะ ก็สาธุสาธุเนาะ ป้าคำใสก็จะไปส่งของแล้วนะคะ คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ แม่น้ำที่ใหญ่ไพศาล